เครื่องบดหมูสแตนเลสเบอร์สามสิบสองนะครับ ตัวนี้มอเตอร์หนึ่งแรง นี่ครับ มอเตอร์หนึ่งแรง สายพานคู่นะครับ สินค้าไปถึงแล้วอัดจาระบีก่อนนะครับ มีที่อัดจาระบีหนึ่งที่ สอง สาม สี่ แล้วก็โซ่นะครับ ถ้าไม่ได้อัดจาระบีห้ามใช้งานนะครับ ต้องอัดจาระบีก่อน เพราะถ้าเราใช้แล้วไม่อัดจาระบี มันจะเป็นตามดนะครับ ดังนั้นต้องอัดจาระบีก่อนใช้งานนะครับ อ่า ถ้าเราจะล้างทำความสะอาดก็ยกมาได้นะครับ อ่า โครงสแตนเลสสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า แล้วก็ ด้านหน้า ก็ถอด ล้างทำความสะอาดได้นะครับ อ่า อ่า ถอดปุ๊บ แล้วก็ถอด หน้าแว่น นะครับ แล้วก็ใบมีด แกน ถอดได้หมดนะครับ ถอดล้างทำความสะอาด อ่า นี่ครับ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปตรงๆนะครับ แกนมันจะมีบากของมันอยู่ ใส่เข้าไป ให้ ให้แกนมันเข้าด้านในนะครับ แล้วก็ใส่ใบมีด แล้วก็ หน้าแว่นนะครับ อ่า ใส่เข้าไป ปุ๊บ แล้วก็ปิด นะครับ อ่า ปิด ปิดไม่ต้องแน่นมากนะครับ แน่นพอประมาณเดินเครื่องก่อนแล้วค่อยปรับให้แน่นนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเทสมอเตอร์ โอเค อันนี้เครื่องวิ่งใช้งานปกติ อันนี้เทสเฉยๆนะครับ อย่าลืมอัดจาระบีก่อนใช้งาน โอเคครับผม อันนี้เครื่องใช้งานปกติครับ